อุ้ย โดน <coughs> อุ้ย ปากเกือบแตก วัดซะแรงเลย วัดกระแทกหน้าตัวเองเลยเมื่อกี้ เรียบร้อยครับ กบยาง กบยักษ์ยางแก้คันครับ วัดปาก <laughs> วัดปากตัวเอง <laughs> โอ้ เรียบร้อยฮะ นี่ กบยักษ์ยางแก้คันฮะ กัดเข้าไปเต็มปากเลยฮะ ตัวเล็กตัวใหญ่ฮะ เก็บหมด นี่ <laughs> กบยักษ์ยางฮะ เรียบร้อย วัดเข้าปากตัวเองเมื่อกี้ ปากเกือบแตก โอ้โห งับเข้าไปแบบ อ่ะ เรียบร้อย ไอช่อน ไอช่อน